สวัสดีจ้า วันนี้ลาบหมูจ้ะแม่ไม่ใส่พริกเยอะจ้ะ นี่พริกก็มีจ้ะเดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังจ้ะ เพราะช่วงนี้หลานกินด้วยเขาไม่กินเผ็ด ใส่เครื่องแล้วจ้า แต่พริกน้อยค่ะ นี่ใส่แต่เนื้อเลย หนังเครื่องในอะไรก็ไม่ใส่ ใส่เครื่องหมดแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ฝนตกดีใจมากวันนี้จ้า ดีใจมากจ้ะ แม่ชิมดูแล้วจ้า แม่ออนชิมแล้วอร่อยมากจ้าแต่ไม่ใส่พริกนะคะ นี่ อันนี้พริกแม่จะใส่พริก ป่นนะคะค่อยใส่ที่หลังเดี๋ยวตักให้หลานก่อนจ้ะ หอมจังเลยจ้ะครึ่งกระทะเลยจ้ะแม่คั่วในกระทะนะวันนี้จ้ะ ใบเลื่อยนี่เพิ่งไปซื้อมา ค่อยใส่ที่หลังนะคะ ชมแค่นี้ก่อนจ้ะ นุ่มมากจ้ะ อันนี้ครึ่งกิโลแม่ใส่หมดเลย วันนี้ฝนตกก็เลยทำแบบง่ายๆจ้ะ ทำเองเลยวันนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณค่ะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้แม่จ้า